กลางๆเนาะก็ไม่ง่าย ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เออ อุ้ย อุ้ย โอ้ กราบสวัสดีครับ ที่ผมเอง icenoob1244 วันนี้เราจะมาเล่น parkour กันนั่นเองครับ โอ้ หรือว่าอยู่ในช่วงโดด obby นั่นเองอ่ะ แล้วตายง่ายจังวะ กำลังพูดเลยอ่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ผมจะโดด obby นั่นเองก็ มันก็ง่ายๆนะ เพราะ obby พวกนี้ผมไม่ได้เลือกนะ คือผมเจอแบบไหน เอาแบบนั้นมาเล่นอ่ะ <laughs> เจอแบบไหนกดแบบนั้น โอ้โห อุ้ย โอ้ ก็ยากอยู่นะ เป็นไงต่อ อ๋อ ก็ถือว่ามีความยากอยู่นะ map obby นี้ แต่ผมรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับผม สำหรับคนอื่นอาจจะยาก สำหรับแต่ละคน ก็คือความสามารถของแต่ละคนอ่ะ มันไม่เหมือนกัน แล้วทำไมกูตายง่ายจังวะ เออ อะไรวะ อะไรวะ มันตายง่ายเกินไปเปล่า นี่ โอ้ โอ้ อะไรวะ มันผมน่าจะตายง่ายเกินไปนะทุกคน อุ้ย เมื่อกี้มีใครตกอะไรอะ ฮะ มันมีคำสั่งด้วยเหรอ มันมีคำสั่งด้วยเหรอ หรือมันไม่มี หรืออะไร หรือผมไม่รู้ ผมไม่เข้าใจ มันคืออะไรไม่รู้ ผมไม่เข้าใจ แต่ผมจะโดดต่อแล้วกันนะครับทุกคน เอาล่ะ เหมือนจะมีที่โดดให้เราโดดนั่นเอง โอ้ เกือบร่วงเลยน่ะ เอาล่ะ อันนี้คือจุดที่ผมตาย ผมจะไม่พลาดแน่นอน เพราะว่าผมไม่พลาดรอบสองยังไงล่ะ อ๋อ เมื่อกี้แหลก โชคดีไม่พลาดแล้วกัน โอ้โห ตรงนี้ยากจริงวะ ตรงนี้มันยากจริงๆ โอ้ เพื่อน บัวอะไรเพื่อน โดดไปเลย โอ้ เห็นไหมเพื่อน โดดไปเลย ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกเพื่อน โอ้โห แล้วแหลกด้วยไง แหลกผสมกับปลากู โอ้ ฮึบ จึ๊บ ใครทำอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้นี่มันคืออะไรวะ ยูไม่ใช่แอดมิน หรือว่ายูเป็นแอดมิน ไม่เข้าใจ ไม่ เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรวะ เออ ก็แอดมินนั่นแหละ ก็คือนั่นแหละ ผมน่าจะพูดถูกอยู่มั้ง มันก็กลางๆเนาะ ก็ไม่ง่าย ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะ เออ อุ้ย อุ้ย โอ้ ก็ถือว่าเล่นยากฮะ อ้า ไม่ ตายเลย เอาตายแล้ว อะไรอ่ะ เดี๋ยวผมเล่นแบบลัดๆได้ไหม ตรงนี้โดดได้ไหม อ้าว ตรงนี้อ่ะ เฮ้ย ได้เหมือนกันนะ ตรงนี้ ยังไม่ทันโดดเลย มันคือคนเขายังไม่ทันโดดเลยอะ โอ้โห แล้วผสมความแหลกด้วย โอ้โห ตายแน่นอนอะ ตอนนี้ เออ ง่ายๆแฮะ ฮึบ ตรงนี้ด้วย อ้าว ร่วงเลย อะไรอะ ผมทนไม่ไหวแล้ว ผมตกบ่อยมากนะทุกคน อะไรอะ ชอบและชอบเกมและเข้าร่วมกลุ่มเกมไม่เอาอะ ไม่อยากเข้าร่วม It's so easy bro <laughs> มัน easy จริงๆนะ แต่อยากรู้ไหมว่าผมตายตรงไหน เนี่ย ผมตายตรงนี้ คือผมน่าจะรีบเกิน เนี่ย คือผมรีบโดดเกินอะ ผมก็เลยตาย แต่ครั้งนี้ผมไม่รีบแล้ว โอ้ไม่ ผมแหลกด้วย โอ้ ตายแน่เลย ตายแน่เลย โอ้ อ้าว ตายจริงๆด้วยวะ ตายจริงอย่างที่ปากพูดจริงๆว่ะ โอ้ย เร็วเกิน รีบเกิน อย่ารีบดิ โอ้ย ตัวมันติด ขนาดรีบแล้วเนี่ย ผมน่าจะรีบเกินไปทุกคนดูดิ ฮึบ เอ้า โดดไม่ติดอีก โอ้ ผมไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ย ผมปิดคลิปได้ไหมเนี่ย ครั้งนี้ถ้าผมโดดไม่ถึงอ่ะ ผมปิดคลิปเลยแล้วกัน โอเค ปิดคลิปเลย ตามที่ปากพูด เอาล่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมวิดีโอนะครับ บ๊ายบาย